ชีวประวัติ คติธรรม และปฏิปทา ของพระญาณสิทธาจารย์ หลวงปู่ทองพูลสิริกาโม เสนอ ตอนที่ สี่สิบ ตอนจบเรื่อง สดุดี พระอริยเจ้าผู้มีจริยวัตรอันงามยิ่ง ข่าวการมรณภาพขององค์ท่าน แพร่ไปอย่างรวดเร็ว ในยุคสังคมออนไลน์ หนังสือพิมพ์ขึ้นหน้าหนึ่งหลายฉบับ ขึ้นหัวข้อใหญ่ว่า สิ้นพระดังเกจิสายหลวงปู่มั่น ต่อมาหลวงพ่อจรัสธรรมธโร ประธานฝ่ายสงฆ์ร่วมกับนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬประธานฝ่ายฆราวาส และคณะลูกศิษย์ได้ประชุมหารือว่าควรนำร่างหลวงปู่ลงมาจากกุฏิไว้ที่ศาลาหลังใหญ่ เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้กราบคารวะ และในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา จะมีพิธีรดน้ำสงศพพระราชทาน พิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาระ ห้าสิบ วัน ในวันเสาร์ที่ สี่ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงกับแรมสี่ค่ำเดือนแปด ณ ศาลาการเปรียญวัดสามัคคีอุปถัมภ์ภูกระแต และหลังจากการมรณภาพ หกสิบห้า วัน จะมีพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร ขององค์ท่าน ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนแปด เวลาบ่ายสามโมง ณ เมรุพิเศษ วัดภูกระแต ในที่สุด สังขารขันธ์ ของหลวงปู่ทองพูลสิริกาโม พระอริยเจ้าผู้มีจริยวัตรอันงามยิ่ง ก็ต้องอาวสานเหมือนสังขารของคนทั้งหลาย คำสอนที่ท่านพร่ำสอนสานุศิษย์ตลอดชีวิตว่าบุคคล ย่อมมีความตายเป็นเบื้องหน้า เป็นสัจธรรม ที่ไม่ยกเว้นแม้แต่องค์ท่านเอง ตลอดเวลา หกสิบสาม พรรษา ที่บำเพ็ญสาวกกิจทั้งในสายป่าและฝ่ายการปกครองนั้น ท่านลำบากตรากตรำเป็นอย่างยิ่ง ฉันวันละมื้อฉันในบาตร ถือธุดงควัตรตามกาล สหธรรมิกคู่ใจของท่าน คือท่านพระอาจารย์จวนกุรเชษโถ ก็ได้ล่วงไปก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งผู้หวังดีและผู้หวังร้ายต่างทยอยกันเข้าไปสู่ป่าแห่งความตายตามลำดับ ความตายทำลายสรรพสัตว์ให้มลายได้ แต่ไม่สามารถทำลายชื่อเสียงและความดีงามได้เลย ท่านตายแล้ววัดภูกระแตและสานุศิษย์ยังอยู่ คำสอนและปฏิปทาอันดีงามยังอยู่ จำนวนบุคคลผู้เลื่อมใสในองค์ท่านได้เพิ่มขึ้นเหมือนต้นไม้ในป่าธรรมชาติที่ไม่มีวันลดลง ขอย้อนหลังไปเมื่อ ห้าสิบแปด ปีที่ผ่านมา ท่านบวชได้เพียงห้าพรรษา มีสามเณรน้อยเพียงสองรูปคอยรับใช้ สร้างศาลาหนึ่งหลังใช้เงินเพียงหนึ่งร้อยบาท ทุบเปลือกไม้ว่าทำฝา ไม่เคยมีใครมาเหลียวแล ภิกขาจารท่ามกลางหมู่ปลิงดูดเลือดพลวัน แต่วันนี้ท่านมีชื่อเสียงยศศักดิ์และสร้างศาสนวัตถุมากมาย ท่านเอ่ย คนอ่อนแอเกินไป ก็มักถูกข่มเหง แข็งกร้าวเกินไป ก็มักก่อศัตรู เมื่อรู้อย่างนี้พึงวางตนให้พอดี หลวงปู่ทองพูนในสมัยนั้นท่านประจักษ์ถึงคำกล่าวนี้ เท่านั้นยังไม่พอ ท่านยังถูกคนชิงชังใส่ความว่าเป็นผู้ก่อการร้ายบ้างเข้าป่าเพื่อฝึกยิงปืนบ้าง พระทำลายป่าบ้างเป็นพระผีพระสางบ้าง พระที่กลางกฎต้องมีของดีไล่ผีเก่งเป็นพระบิ้งพระเจียบ้าง เป็นพระบิ้งคือมุดอยู่แต่ในรูในถ้ำเป็นพระเจียคือห้อยโหนตนทยานไปตามต้นไม้ นอนหย่อนศีรษะลงมาเหมือนค้างคาวความนี้ร้องเรียนไปถึงสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ด้วยความดี มารยิ่งมีบารมียิ่งเกิด เมื่อห้าสิบสองปีมาแล้ว ภายในภูสิงห์น้อยภูจิว ที่มีแต่สัตว์ร้ายและความวังเวง ลมพายุพัดแรงฟ้าฝนกระหน่ำ ท่าน และสาธมิกคือหลวงปู่จวนกระเชษโถ มีเพียงหญ้าคาสามไผ่เป็นที่มุงบัง มีพื้นหินดานเป็นอาสนะนั่ง มีตัวเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ภายใต้อากาศที่หนาวเหน็บท่านทั้งสองได้หันหลังชนกัน กำหนดจิตภาวนาสาสเนอุรังดัตวาข้าพเจ้า ขอปฏิบัติบูชาถวายชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนา ใช้สติปัญญาธรรมทั้งหลายทั้งหมดที่มี รวมสาวกบารมีญาณที่สั่งสมมาเพ่งพินิจพิจารณาในสติปัฏฐานทั้งสี่ ยังจิตลงในสภาวธรรมทั้งมวล กำจัดกิเลสและความมืดให้หมดไป จิตรวมใหญ่ เกิดความมหัศจรรย์สุดที่จะพรรณนา หายลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ได้ประสบความสุขใจอย่างใหญ่หลวง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ความมักน้อยสันโดษ เป็นทรัพย์อย่างยิ่งของนักพรต อากาศเป็นกำลังของนก อุทกเป็นกำลังของปลา ป่าเป็นกำลังของพระกรรมฐาน การร้องไห้เป็นกำลังของเด็ก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ อาศัยป่านี่แหละสร้างบารมี จนกระทั่งได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หลวงปู่ทองพูลสิริกาโม พระอริยเจ้า ผู้มีจริยวัตรอันงามยิ่ง ท่านเป็นพระผู้มักน้อยสันโดษ เป็นผู้ไม่เคยปรารถนาเกินเลย ชีวิตนักบวชที่ยาวนาน ท่านจำพรรษาเพียงสี่วัดเท่านั้น หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บวชครั้งแรกฝ่ายมหานิกาย จำพรรษาที่วัดท่าเดือศรีคันชัย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นวัดในบ้านเกิด สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จำพรรษาที่ภูทุง บ้านตะเบาะ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งพรรษา สาม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง จำพรรษาที่วัดศรีไพรวัน บ้านเดือศรีคันชัย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นวัดที่ท่านสร้างเองในบ้านเกิด ห้าพรรษา สี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า จำพรรษาที่วัดสามัคคีอุปถัมภ์ภูกระแต อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ ห้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จำพรรษาที่วัดศรีไพรวัน บ้านเดือศรีคันชัย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นวัดที่ท่านสร้างเองในบ้านเกิด หก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำพรรษาที่วัดสามัคคีอุปถัมภ์ภูกระแต อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ แน่นอนทีเดียว หากท่าน ไม่เลือกทางเดินทางธรรม ความนับถือ ความนิยมเลื่อมใส และความพ้นทุกข์คงไม่มีในวันนี้ เดิมทีท่านมีเพียงสามเณรน้อยเพียงสองรูปเคียงข้าง แต่บัดนี้ท่านมีสัทธิวิหาริกอันเตวาสิกห้อมล้อม มีจำนวนหลายพัน มีสานุศิษย์ฝ่ายฆราวาสเป็นเรือนหมื่น ท่านเป็นผู้งามในท่ามกลางสงฆ์ ท่านสามารถปั้นดินให้เป็นดาว ปั้นคนธรรมดาให้เป็นพระที่ประชาชนนับถือเป็นจำนวนมาก ดังรายนามสัทธิวิหาริกของท่านโดยสังเขป ที่มีพรรษายี่สิบขึ้นไป สัทธิวิหาริกคือพระที่ท่านเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ ขอยกตัวอย่างสักเล็กน้อย หนึ่ง พระอาจารย์นิคมปัญญาคโม วัดศรีวงศ์ภูกิวจังหวัดบึงกาฬ สอง พระครูประโชติธรรมคุณ พวน ชุตินทโร วัดเนินแสงทองจังหวัดบึงกาฬ สาม หลวงปู่เบงทิตธรรมโม วัดป่าคีรีวงศ์ภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬ สี่ พระถาวรอนุตตโร ที่พักสงฆ์กมยี่สิบเจ็ดกรุงเทพ ห้า พระครูโชติธรรมานุวัตร เฉลิมโชติธรรมโม วัดป่าเขาใหญ่จังหวัดกาญจนบุรี หก พระเผชิญปิยธรรมโม วัดพุทธรัตนาราม ประเทศสหรัฐอเมริกา เจ็ด พระครูจิตติวีรวัฒน์ วงศักดิ์พุทธาจาโร วัดป่าสุเมฆนันทาราม จังหวัดบึงกาฬ เจ้าคณะอำเภอเซกา บึงโขงหลงธรรมยุทธ แปด พระประหลัดศีลธรรม กิตติปัญโย วัดสามัคคีอุปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ เก้า พระครูประภัสรวีรคุณ วีรพลประภัสโร วัดป่าแสนสำราญวัฒนา จังหวัดบึงกาฬ เจ้าคณะอำเภอศรีวิไลธรรมยุทธ สิบ พระอธิการบุญโลม ธรรมวุฒโธ วัดด่านศรีสำราญ จังหวัดบึงกาฬ สิบเอ็ด พระประหลัดแสงทิตธรรมโม วัดเวฬุวัน เจ้าคณะตำบลศรีวิไลธรรมยุทธ สิบสอง พระพันธ์สุทธกิตโต วัดสามัคคีอุปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ นอกจากนั้นท่านยังมีอันเตวาสิก อันเตวาสิกคือผู้อยู่ในสำนักหรือผู้ที่เคยอยู่ใต้ปกครองขององค์ท่าน แต่ท่านไม่ได้เป็นพระอุปัชฌาย์แต่มาอาศัยท่านเป็นอาจารย์ มีจำนวนมาก ขอยกตัวอย่างเพียงเล็กน้อย หนึ่ง พระครูสุทธิธรรมโชติ จรัสธรรมทโร วัดดอยน้ำตกพัฒนาจังหวัดเชียงราย สอง พระอาจารย์สำริดปัญญาคโม วัดป่าศรีไพรวันจังหวัดสกลนคร สาม พระครูเกษมสุทธิคุณ คำศรีอุปสันโต วัดป่าดงเกษมประชาราม จังหวัดบึงกาฬ สี่ พระครูยุตตธรรมานุศาสตร์ วัดดงพระจังหวัดสกลนคร ห้า พระครูสุนทร วิหารธรรม แยงสุขากาโม วัดเจติยาคีรีวิหารภูทอก จังหวัดบึงกาฬ หก พระอธิการโกวินกันตะชโม วัดศรีหนาถบรรพตภูงาม จังหวัดบึงกาฬ เจ็ด พระอธิการประสงค์จารุธรรมโม วัดป่าศรีชมพูพรญาณสังวราราม จังหวัดบึงกาฬ แปด พระอาจารย์อัมพรทิติโก วัดสามัคคีอุปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ เก้า พระอาจารย์วิโรจน์ปัญญาวโร วัดเจติยาคีรีวิหารภูทอก จังหวัดบึงกาฬ พระญาณสิทธาจารย์หลวงปู่ทองพูลสิริกาโม ท่านงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดดังคำที่ว่าต้นดีปลายดีต้นตรงปลายดีต้นและปลายตรงกันยิ่งดี ท่านมีสัจจะเป็นอาวุธเป็นอริยะผู้พ้นจากความเน่าเหม็น ท่านพอในทุกสิ่ง เบื่อหน่ายในภพมนุษย์เห็นโทษภัยในความยึดถือมั่นอันเป็นตัวเหตุให้เกิดและตาย เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นอย่างนี้ย่อมหมดอาลัยยินดีไม่นึกเพลิดเพลิน ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งในอดีตและอนาคต ท่านจึงเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อดับสนิทในนามรูปเพื่อหมดตัวตนเพื่อหมดอหังการไม่ผูกพันด้วยนามรูปไม่ผูกพันด้วยเครื่องผูกใดๆเป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า และแล้วสุดท้าย เรื่องทั้งหลายทั้งปวง ก็มาจบลง ด้วยสัจธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพร่ำสอนอยู่เสมอว่า รูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ผู้เห็นชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ย่อมไม่ยึดมั่น เมื่อไม่ยึดมั่นจิตย่อมคลายกำหนัดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ย่อมหลุดพ้น จากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เพราะจิตหลุดพ้นแล้วจิตจึงดำรงอยู่ เพราะเป็นจิตดำรงอยู่จิตจึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะเป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดีจิตจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้น ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว จิตที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วจิตอื่นที่จะต้องปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกแล้วดังนี้ บัดนี้ พระสิริกามเถระ หรือพระญาณสิทธาจารย์ หลวงปู่ทองพูลสิริกาโม นทเอกอดีตเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย และอดีตเจ้าอาวาสวัดสามัคคีอุปถัมภ์ภูกระแต พระผู้มีจริยวัตรอันงามยิ่ง ดับแล้ว ทิ้งวิบากขันธ์ทั้งปวง อันเป็นของหนัก ดับเย็นสนิทเหมือนไฟหมดเชื้อ ย่อมไม่มีความเร่าร้อน ถึงสภาวะไม่มีความเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป สิริกามัตเถระวัตถุนิธิตัง เรื่องพระเถระชื่อว่าทองพูนสิริกามะจบแล้ว